อันนี้เขาเรียกว่าดอกอะไร
แพงพวยฝรั่ง
ฮะ แพงพวยฝรั่ง แพงพวยฝรั่งต้นแพงพวยดูใน Google จาไม่ดีหญิงแม่ง
มหาเศรษฐีใจบุญ
แม่คือก็เดิน ลื่นลื่นดินดิน
ขายิ่งไม่ดีอยู่
โอ้ยเก๋ไม่ได้ดิ เก๋ขาสั้นนะ แล้วหนูจะไปยังไง
ได้ ไอ้น้ำน้ำระวังลื่นนะน้ำ แหมเราก็ไม่ห่างกันเท่าไหร่หรอก
ก็นั่นดิต้องไปถ่าย ตอนนี้เขาได้เวลารดน้ำเรามาตอนสี่โมง
มามาไม่ดูเวลากับเขาเลย
เขาได้เวลารดน้ำนี่ไงรดน้ำอยู่
ช่ำไง
เผลอเอาทำไม่เผลอไม่ได้ ต้องเอาสวยๆมาถ่ายของหนูเอง เนี่ยตอนนี้มึงถ่ายของมึงเองหนีกูก็ถ่าย โอเคเข้าไป เดี๋ยวไปถ่ายตรงนู้นก็ได้
จะจะถ่ายเพ้อ
นี่เหรออ่ะ แยกไม่ออกไหนดอกไหนดอกไหน มีดอกเดียว สวยอยู่
ดอกไม้ ดอกไม้ใช่ปะ
ก็ไม่รู้ดอกไหนเป็นดอกไหน สีเดียวกันเลย ใส่เลนส์ตาโตได้ไหมอ่ะ ยิ่งแก่หนังตายิ่งตกอ่ะ
เออ
อีนี่หัวเราะหัวเราะแรง หัวเผลอ เผลอคือต้องเห็นหน้า เผลอเหี้ยอะไรอย่างนั้น
นะน้องก็ไม่อ้วนแล้วนะนะ
นั่นแหละโทรศัพท์ฟ้างทิ้งเนี่ย
เห็นนะไม่อ้วน
เดี๋ยวกูให้ฟรีหนึ่งเครื่อง เอาเลยมันไม่อ้วนโอ้โหฟังเลยนะแอปนะโอ้วันนั้นไปกางเต็นท์โทรศัพท์หาย
แบบบ้างเลยนะ สวยจะตายเนาะกัดเนี่ยนะ
ๆอืม
โอ้ใครบอกให้ถ่ายก็ไม่สวยเนี่ยเขาเรียกว่าภาพเผลอ
สวยไหน
ล็อกนี้ได้อยู่มั้ง
เฮ้ยมาดูนี่ดิน้ำมันเปียกเอ้า มันไม่สูง อะไรคือไม่สูง
ดอกไม้อะเหรอ
เออ อ่ะถ่ายมาสวยนะ สวยไหม ตายยิ่งถ่ายอีกหน่อย เดินอีกหน่อย หนึ่งสองเอียงหน่อย เออเนี่ยสวย สวยไหม
สวยอยู่
เอาหน้าใกล้ๆหน่อยสิ เอาหน้าให้เบิร์นเบิร์น ดูก่อน
เห็นปะ
นี่
ฮะ
ไหนหน้ามันตาหน้าตามันเบลอ
หน้าเป็นอย่างนั้น
ไหนอะ
สวย
ใครเอาแต่ดอกไม้อะ
สวยวะล่ะ นี่สวย
เก๋ กระโดดขึ้นหน่อยมองไม่เห็น
ดอกไม้ก็ เชียงอยู่ทำดอกไม้เขา
คือตัวเตี้ยมากอ่ะ ถ่ายอย่างเดียว ใช่ ไอ้น้ำอยู่ข้างข้างเองอยู่ข้างไอ้เก๋อยู่ข้างหน้า
เออ
ก็หน้าไอ้น้ำมันเนียนกว่าข้าเองก็ถือ
ก็ไอ้ไอ้น้ำมัน
มันเกี่ยวอะไรกันหนูอะ
แล้วเดี๋ยวกันเนี่ยเราก็มาโทษคอยดูนะให้ถ่ายรูปคอยดูนะ
เอาเอาเหน็บดอกนะถ้าหายให้นี่ดอกตรงนี้สวยกว่าดอกไหนเนี่ยดอกดอกใหญ่เนี่ยพี่เก๋มันเหน็บดอกดอกดอก
เน็บดอกยังไงวะเนี่ยเหรอ
กระเถิบไปไม่กระเถิบ
อะไรกำลังจะบอกเลยเห็นรถน้องจ้า
ไป
ตลอดเลยนะเรื่องรถเนี่ย
ไปอีกที่หนึ่ง ไปตรงดอกทิวลิปปะไม่รู้ดอกอะไรสีแดงๆอ่ะ
กินอะไรอ่ะไส้กรอกอ่ะ
ดอกอะไรอ่ะสีแดงๆอ่ะ เป็นไงสวยไหมคะ
อะไรเหรอคะสวยไหมล่ะคะ
<laughs>
จะล่วง
คะสวยมากเลย
สวยมากเลยอะค่ะ
เติมหน้าก่อนค่ะ
สวยอยู่คนเดียว
เติมหน้าค่ะ
ใช่หน้าเนียนอยู่คนเดียว
ไป
เปิดแอร์
เปิดแอร์ทำไมเปิดกระจกสิ
อืมสวยนะเนี่ยถ่ายรูปให้ดูดีนะเนี่ยดูดิ
เหรอ
ตักทิชชู่มาหน่อยดิ แล้วพี่เจี๊ยบไม่ซับหน้า
วันนี้เขาจะคอรหาพี่ไม่ได้แล้วนะน้ำเนี่ย
แกะออกมาอัน
ไม่คอรหาแล้วคออะไรอ่ะ
ไป ไปอีกที่หนึ่งอยู่ใกล้กันแต่เราต้องขับรถ ไป สวยอยู่นะ มาจุดที่สองค่ะ หาที่จอดรถก่อน อันนี้เขาเรียกดอกอะไร กระดาษเหรอ ถึงแล้ว
ไปไป ไปกัน ไปอีกดอก อันนี้ดอกอะไรดอกผีเสื้อ
คล้ายๆดอกบานมันรูๆ
เขาจะมีเขียนไว้อะ
ลองหาเลย หารูปใน Google แล้วหา
อันนี้เขาเรียกว่าดอกอะไร
แพงพวยฝรั่ง
ฮะ
แพงพวย
แพงพวย
นี่
เออแพงพวย
ไม่ใช่
แพงพวยฝรั่ง
มหานี่
แพงพวยฝรั่ง
มหาเศรษฐี
ต้นแพงพวย
ดูใน Google
ใจบุญ
ดูใน Google
ดูใน Google
ไอ้มหาเศรษฐีใจบุญคือกระถางที่เขาบริจาคมา
นี่ อ้าว ไม่รู้เรื่องเลยเรา
แล้วเราจะไปยืนยังไงอ่ะ
ต้องนั่ง
เขาให้นั่งถ่ายอ่ะ
ต้องนั่งเปล่า
อืม
ดอกมันเหนียว
มันต้องนั่งหรือเปล่าพี่เจี๊ยบ
ต้องนั่งเหรอ ไม่ใช่ถ่ายให้มันเป็นเห็นวิวข้างหลังเลยไม่ได้หรอ
ได้
มันนั่งไม่ได้อะนั่งปวดเข่า
พี่เจต้องยืนตรงไหนพี่เจไม่ยืนตรงนี้ ฮะตรงมือหนู
ตรงเมื่อกี้กำลังสวยเลย
พอพอ ก็คือพอ
เมื่อกี้แสงกำลังสวยเลยเนี่ยตรงเนี้ย
มันต้องไปถ่ายไกลๆป่ะมันต้องไปไกลๆเขาป่ะ
เจี๊ยบมานี้ดิพี่เจี๊ยบมานี้ดิพี่เจี๊ยบมาทางพี่เจี๊ยบมา
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
ทำไมอ่ะไม่งั้นมันจะดูตัวใหญ่
ทางนี้
มันก็จะไม่เห็น
อีกอีกอีก
ไปตรงไหนก็ใหญ่
อีก อีกอีกหน่อยนึง
เนี่ย
พอ
ดูดูตากล้อง
ไม่ได้เลยเป็นไม่ได้เลย
อืมไปอยู่ในป่าสน อันนี้เขาเปิดแปดโมง ปิดหกโมง เข้าฟรีนะคะ ไม่เสียค่าใช้จ่าย แต่วันนี้เป็นวันแรกวันที่สิบห้า เขาเปิดยันวันที่สามสิบเอ็ดมกรานะ ที่เห็นป้าย แต่ดอกไม้ตอนนี้มันก็มีแบบบานแต่
บ้านไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่
บานไม่ค่อยเยอะ
มาถ่ายกับต้นสนต่อ
เก๋มันถ่ายไปแล้วสวยหมดแล้ว
จริงเหรอ
มาดู
ถ่ายให้มาก สวยไหม
เก๋ถ่ายสวย
เออ เก๋ทำไมถ่ายสวยจัง
น้ำเขาจัดฉาก
นี่ ถ่ายให้หน่อย ฝั่งนี้ ฝั่งไหน
ฝั่งนี้ต้องฝั่งนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก๊อตเดี๋ยวพี่เจี๊ยบนั่งอย่างนี้เดี๋ยวก๊อตไปยืนค้ำอย่างนี้พี่เจี๊ยบหน่อยนะ
คืออะไร
สวนตรงไหนวะ
แม่ได้ปะ
แล้วทำไมของไอ้เก๋ไม่หลบต้นไม้ค่ะไม่เห็นมีแบบมันเลย
เอ็งก็มายืนดิ
แล้วบอกให้ถ่ายตรงเนี้ย
เอาก็ต้องเมื่อกี้ไม่เก๋มันก็ถ่ายตรงนี้ก่อน
เราต้องจัดฉากไง
กูยิงมาก
เออถ่ายเลยก็ถ่าย
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายให้
ถ่ายแล้ว ถ่ายแล้ว
เออดูสภาพดิ
พูดจาไม่ดีหญิงแม่ง
เนี่ยคือก็เดิน
ปากไม่ดี
ยืนตรงนี้ ยืนพิงเสาต้นนี้เอาโทรศัพท์มานี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณต้องเอียงซ้ายเอียงขวาก็ต้องบอกสิ
มั่นใจฝั่งไหนละเอียงไป ได้
เบอร์เบอร์หน่อยเออเผลอ
เอาภาพเบอร์เบอร์เออนี่นี่กำลังดีโอ้หุ่นดีมากเลยอู้แจ๋ว
มึงกดมั้ง
ขายาวเลยอ่ะ
มึงกดมั้งยัง
ฮะ จริง
ใส่
รูปรูปเมื่อกี้
เฮ้ยจะถ่ายอย่างนี้ก็สวยนะถ้ามันอย่างเงี้ยถ่ายวิดีโอเนี่ย
ตะแคงข้าง ได้มา อ่ะ
เองค่ะ
จ๊ะเอ๊ะ
ว่าที่เขาทำคลิปอย่างเงี้ยถ่ายสวยๆแล้วก็ไปขึ้นบื้น
จ๊ะเอ๊ะ เฮ้ยอ่ะจะถ่ายเข้าไปถ่ายวิว
ก็นึกว่าให้นั่งถ่ายรูปอย่างนี้
เดี๋ยวกูยิงแม่ง
พี่เจี๊ยบหนูก็นึกว่าให้นั่งถ่ายรูป
เดี๋ยวกูยิงแม่ง เดี๋ยวถ่ายรูปให้พี่หน่อยสิ อ่าน้ำมาแล้ว
หนึ่ง
เบื่อไปแล้วมันจับกล้องอย่างนี้มากเลย
เฉยไม่ใช่ มันสูงไง
เนี่ยมันถ่ายอย่างเงี้ยทำไมอ่ะ
ตัวสูงไง เรียวไง
ไม่สวยเลย
งั้นเอาเปลี่ยนให้พี่กอตถ่าย
เออพี่ก๊อฟมาถ่ายเลย มันไม่สวย
ตลอดแหละ
พี่กอตถ่าย
ยิงแม่งเลยยิงแม่เลย ยิงแม่งเลย
หนึ่งสอง
เออไม่ก็ถ่ายสวยวะ
เดี๋ยวอะไร
เนี่ย
มาแนบเก๋มาแนบ
ทำไมไม่ว่าก๊อตบ้างไงอย่างเงี้ย
ดู
ได้
เ
เอ็งถ่ายไปได้
เอามาแนบ
หนึ่งสองสาม
ได้ ทำไมเอ็งไม่ยืนคนละฝั่งอ่ะสองต้นอ่ะยืนได้ปะ
ไม่เอา อยากจะสวย
แสงได้ปะ
เก็บโทรศัพท์หน่อย
เออเอาซุกไว้กัน
เออ เมื่อ ทำไมจนจังวะ ตังค์ก็ไม่มี เจ้า
ไม่รวย ร้องไห้ซะสิบ้าง
มีรูปไหนดีเลย
แคนนอนสักตัว
อันนี้เรากลับแล้วใช่ไหม
ใช่ เรากลับแล้วก็เราเดี๋ยวไปงานวัดต่อ รู้จักป่ะงานวัดอะ ไปหาไปไปไหว้พระแล้วก็หาอะไรกิน ไป หมดจากวัดธรรมกายเราไปต่อวัดอู่ข้าวงานวัด